สวัสดีครับ สำหรับผู้ชมทั้ง 2 กลุ่มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ช่องความรู้ฟรีนะครับ แล้วก็ Facebook ในกลุ่มตะลุยโจทย์เพื่อสอบเข้าม.1 ทับ O-NET ป.6 ความรู้ฟรีนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ตอนจบคลิปนี้นะครับ อ่ะมาต่อกันครับกับเฉลย O-NET ป.6 ปี 2563 นะครับ ข้อที่ 5 เขาบอกว่า ชมพู่เนี่ยซื้อเครื่องซักผ้าราคา 12,000 บาท แล้วขายต่อให้เพื่อนเนี่ยได้กำไร 5.5%จากนั้นชมพู่นำเงินที่ได้จากการขายเนี่ยมาซื้อตู้เย็นราคา 10,000 บาท ชมพู่จะเหลือเงินกี่บาทนะครับอ่ะวิธีการทำกันนะครับก็คืออ่ะเราต้องรู้ก่อนครับว่า ซื้อเครื่องซักผ้ามา 12,000 บาทเนี่ยแล้วขายต่อให้เพื่อนได้กำไร 5.5%เนาะ 5.5%ครับ แสดงว่าเขาขายราคาขายคือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ให้เราเอา 100 ใช่ไหมครับ 100%ไง บวกกับ 5.5%นะครับ ก็จะได้เป็น 105.5% ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ เขาจะได้รับเงินทั้งหมดให้เราเอา 105.5% ครับ ก็คือส่วน 100 ใช่ไหมครับ อันนี้เครื่องหมาย อันนี้จุดนะครับ แล้วคูณกับราคาของเครื่องซักผ้าครับ ก็คือ 12,000 บาทนะครับอ่ะคูณกันเลยครับว่าได้เท่าไหร่ครับ 0สามารถ0ตัด0ได้ครับ มันจะเหลือ 120 คูณกับ 105.5 เนาะ 120 คูณ 105.5 นะครับ อาจจะได้เท่าไหร่ครับ อาจจะได้เท่าไหร่ครับ เอาคิดมาเลยครับอ่ะให้เวลาคิดเลขนะครับคิดให้ดีครับ อย่าสับพาครับ อันนี้ฝึกความรอบคอบไปในตัวเลยครับ คิดเลยครับ อย่าใช้เครื่องคิดเลขนะครับมันจะได้เป็น 12,660 บาทนะครับสำหรับอันนี้ก็คือราคาที่หลังจากขายเครื่องซักผ้าเนาะ แสดงว่าขายเครื่องซักผ้าเนี่ยได้เงิน 12,660 บาทนะครับ แล้วนำเงินจำนวนนี้เนี่ยไปซื้อตู้เย็นราคา 10,000 บาทนะครับ วิธีการก็คือให้เรานำ 12,660 ใช่ไหมครับนำไปลบกับราคาตู้เย็นที่เขาซื้อนะครับ ก็คือ 10,000 บาทนะครับ พอเราลบออกมานะครับ มันก็ได้เป็น 2,660 บาท คำตอบช้อยครับ มันก็จะตรงกับข้อที่ 4 นะครับ จบไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับข้อ 5 ก็ตอบข้อที่ 4 เนาะ ข้อนี้คิดเลขนิดนึงครับ ตรง 105.5 คูณกับ 120 เนาะ จริงๆ อันนี้มันมี0 1ตำแหน่งนะครับ เราสามารถเลื่อนจุดได้นะครับ มันก็จะได้เป็น 1,055 ไงคูณกับ 12 เนี่ยครับ ก็ได้เท่ากันครับ เพราะว่าอันนี้เราตัด0แล้วอันนี้เราเลื่อนจุดนะครับ ก็จะได้เท่ากันนะครับ ก่อนอื่นครับ ก่อนอื่น นี่ครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามนะครับ ใน YouTube ครับ ใน YouTube ก็เขียนว่าความรู้ฟรีนะครับ แล้วก็ใน Facebook ครับ ใน Facebook ครับ จะเป็นกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่ม ผมได้ตอนนี้ครับ ปัจจุบันตอนนี้ผมได้ทำ2กลุ่มนะครับ ก็คือตะลุยโจทย์เพื่อสอบเข้าม.1 ทับโอเน็ตป.6 ความรู้ฟรีนะครับ นี่คือกลุ่มที่1นะครับ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือเนื้อหาคณิตศาสตร์ความรู้ฟรีนะครับ เดี๋ยวบอกอธิบายความแตกต่างระหว่าง2กลุ่มนี้ก่อนนะครับ กลุ่มตะลุยโจทย์เพื่อสอบเข้าม.1 ความรู้ฟรีทับโอเน็ตความรู้ฟรีเนี่ยครับ อันนี้ครับเอาไว้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะตะลุยโจทย์ครับ เพื่อเตรียมตัวสอบเข้าม.1 กับโอเน็ตนะครับ ส่วนเนื้อหาคณิตศาสตร์ความรู้ฟรีครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้เนื้อหาครับสำหรับพื้นฐานเนื้อหาพื้นฐานครับ เราจะได้แน่นๆพอเราแน่นแล้วเนี่ยครับ ให้เราไปตะลุยโจทย์ครับก็จะได้มากเลยนะครับ ถ้าอยากเก่งนะครับ สมัครทั้ง2กลุ่มนี้เลยครับ ก็จะดีนะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามทั้งหมดเลยครับกดติดตามทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเจอกันกับคลิปหน้าสวัสดีครับ